โอเคนะครับก็สวัสดีครับอยู่กับผม Plern Zone ครับอยู่กันในเกมสกากันต่อในเซิร์ฟ94ครับก่อนจะเริ่มชมคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์นะฮะกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันครับแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามกันได้ผ่านส่วนของ Play Leader ครับที่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางหนึ่งการกด sub แรงคนใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกัน ก็มาลุยกันต่อนะตอนนี้พลังก็ประมาณ 5.22 นะครับผม ก็ part เพิร์ดก็เคลียร์เรียบร้อยเดือนที่แล้วเนาะตอนนี้เรามีหนังสืออยู่ที่300กว่านะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน สิ่งแรกเลยที่ผมลืมทำก็คือนี่ครับ ปลดโปเกบอล <laughs> ไม่ได้ใส่โปเกมอนเข้าไปนะฮะ เอาเป็นยูโนแล้วกัน พลังขึ้นมาเว้ย พลังขึ้นมาแล้วนะครับไปกันต่อนะครับ เสียสละแค่500กว่าเพชรก็ไม่เท่าไหร่นะอันนี้อัพได้แล้วครับ เอาละครับผมก็ speed เนี่ยอีก1เลเวลเท่านั้นเองนะครับผมก็จะครบแล้วนะครับ ตอนนี้พลังก็จะแตะ5.3 ล้านแล้วนะ ก็มาลุ้นกันนะครับตรงนี้ เลเวลเนี่ยก็จะ82แล้วนะครับ81นิดๆต้องรีบดันพลังแล้วนะครับเลเวลเริ่มขึ้นแต่พลังนี่ยังไม่ค่อยขึ้น ช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าพลังผมไม่ค่อยขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้อัพพลังทีมหลัก ผมไป อัพตัวที่จะเล่นร่วมกับตัวหลักซะมากกว่านะครับเช่นไปอัพพิกาชูนักสืบไปอัพทาปูโคเคโคนะ จะเอามาเล่นไม่ใช่หรอกนะครับจะเอามา เล่นมาทดสอบอะไรเงี้ยครับ จะได้มีตัวละครคือผมอยากให้9ตัวละครหลักมัน เป็นทีมที่ ดีที่สุดแล้วกันนะครับ ก็พยายามผลักดัน ตัวโปเกมอนที่มันเป็นธรรมดานะครับก็จะเอาพวก Legendary มหากาพย์มาเล่นบ้างนะครับไหนๆก็ เราได้มาแล้วเนาะ ได้มาจากเทพหลุดในเขตจับก็ต้องเอามาใช้ครับมันก็เสียดายของนะถูกปะ เราก็จะเอาในส่วนตรงนี้มาใช้งานนะครับผม ตรงนี้ก็เรียบร้อยเนาะสำหรับ ตรงส่วนของยูเนียนนะ เอาละนะครับตอนนี้ก็ได้มา อ๋อผมลืมกดแม่บ้านนะครับกดแม่บ้านก่อนลืมแม่บ้านกดได้ตอนเลเวล80นะฮะ ซึ่งผมก็ได้มาเรียบร้อยซึ่งมันก็ทำให้เราไม่ต้องเล่นอะไรเยอะแยะนะครับ อย่าง tower ผมก็200ชั้นเรียบร้อยนะครับ ได้ชุดแฟชั่นมาครบแล้วนะฮะ เอาละก็ได้อีกนิดนึงนะครับถือว่า พอช่วยได้บ้างนะครับ ร้านค้านี่ก็ กดเหมือนเดิมนะครับ ของสำคัญ อาซิอุสเนี่ยใช่ไหม ด้านหน้านี้ไม่น่าจะมีอะไรนะครับอ๋อเข้าไปอัพในส่วนของมิวทูเกราะก่อน เอาละเรียบร้อย ถ้าแลกแสงได้ก็จะดีมากนะอันนี้จะมีพวกแบ็คไวท์ใช่ไหม แบ็คไวท์ คิวเลม ถามว่ามีตัวละครที่เล่นไหมไม่มีเลยแม้แต่ตัวเดียว เดี๋ยวเรารีสักหนึ่งครั้งครับ ปาปุ้ย โอ้โห มีดิจิมอนมานะครับวอร์เกรมอนนะฮะ แล้วก็มีนี่เลยมิวทูเกราะมาพอดิบพอดีแต่ <laughs> ตีบวกไม่ถึง โคตรสวยเลยแม่งเอ้ย มีกราดอนนะครับ เฮ้ยมีโฮโอด้วยโอ้โห เลือกไม่ถูกเลยนะฮะแต่ อยากได้มิวทูเกราะมากกว่านะครับตอนนี้มิวทูเกราะผมเนี่ย ตีบวกไม่เยอะนะครับ16เองนะฮะ ตายแล้วนะครับ เอาใครมาเล่นดีวะ เอาริซาดอนออกไหมเอาริซาดอน ไปฝากใครไว้ดีวะเนี่ย มีใครถึง25บ้าง ถ้าได้ดูมีแค่ริซาดอนแค่ตัวเดียวนะครับที่25นะครับ นั้นเดี๋ยวเรา ต้องฝากริซาดอนก่อนนะครับ ก็ฝากแค่หลักๆเลยนะครับก็เป็น โอ้เสียดายว่ะคือเอาไงดีวะเนี่ย มันไม่ได้แบบว่าพลังน้อยลงมากหรอกนะครับเดี๋ยวโอเคเรามีวิธี ก็อย่าเอาดิซาดอนไปฝากให้กับใครสักคนหนึ่งก่อนนะครับ อ่ะเอาละเดี๋ยวเรามาถ่ายโอนกันนะครับผมขออนุญาตถ่ายโอนลิซาดอนนะ ไปให้มิวทูเกราะเพราะว่าลิซาดอนเนี่ยเขามีตีบวก25ตัวเดียว ที่เหลือผมไม่มีตัวไหนถึง25เลยนะครับก็อยากจะแลกไปเลยละกันก็ต้องยอมเสียเพชรอีก200เนาะ เมื่อกี้เรารีไป200นะฮะ รีแลกแสงเนาะอันนี้อีก200เดี๋ยวต้องไปโอ้โหใช้เพชรเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเรา ต้องทำครับเพราะว่า อันนี้สำคัญกว่านะครับ โอเคเรียบร้อย ได้มาประมาณ ล้านกว่าๆนะครับก็ไม่ได้เยอะมากนะฮะ อ่ะ มีทูเกราะขึ้นมาแล้วนะครับเอาอาวุธใส่ให้เขาหน่อย อาวุธบวก3เขาอยู่ไหนวะเนี่ย นี่อาวุธใส่เขา เรียบร้อยนะอาวุธ เนี่ยก็จะกลายเป็น เท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ที่รู้ตรงนี้มีบวก25แล้วนะฮะ อ่ะเงื่อนไขมันก็จะผ่านสำเร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา แลกแสงกันก่อนอันดับแรกนะฮะ แลกแสงเนี่ยนะครับปาบเข้าไป กดไปที่ นี่ครับแล้วก็จะใช้เพชรอีก200แล้วก็เมื่อกี้ผมกดรีแลกแสงคือไอตอนที่ผมกดแลกแสงที่ reset นะครับถือว่าผมโชคดีมากๆนะครับที่ผมกดแค่ครั้งเดียว นะครับแล้วมันได้เลยนะฮะปกตินี่กดไม่เป็น10ครั้งยังไม่ได้เลยครับมิวทูเกราะนะอันนี้ถือว่าโชคดีสุดๆนะฮะที่กดมา200แล้วรีได้แล้วก็ไปเอา200เพชรเอาโยกพลังกันเพราะว่ามิวทูเกราะมันตีบวกแค่16ใช่ไหมของผมอะเราต้องการ25นะครับมันก็ต้องทำการถ่ายโอนก็เลยสละลิซาดอนนะครับทำการถ่ายโอนค่าพลังตีบวกมาให้ มิวทูเกราะแล้วก็เสียอีก200ใช่ไหมและนี่อีก200นะครับในการทำร่างแสงนะครับผมแล้วเหรียญแฟต400แล้วมี481ก็ถือว่าผ่านโอเคไหมเดี๋ยวเรามาแลกแสงกันเลยครับ นี่จะกลายมิวทูเกราะหางเขียวนะฮะ โอ้โหอันนี้คือขั้นตอนการทำมิวทูเกราะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำจนถึงร่างหนามเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยเฮ้ยแม่งทำยังไงวะถูกไหม เรียบร้อยนะครับหมดไปกี่เพชรเราก็ไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับมันยังไม่ใช่สาระสำคัญ สาระสำคัญก็คือเราต้องทำ เปลี่ยนร่างให้ได้ตอนนี้เราไปแลกแสงแล้วนะครับสิ่งหนึ่งเลยที่เราจะลุยกันต่อนะฮะก็คือการทำ master นี่เองครับ การทำ master แน่นอนนะฮะเงื่อนไขของมันก็ไม่ได้ยากอะไรครับเพียงแค่มันมี Pokémon ตามเงื่อนไขทุกสิ่งทุกอย่างเช่น ตัวอย่างเลยนะครับอันแรกก็คือ เลเวล Pokémon 70นะครับค่าความสนิทหัวใจ70ครับเลเวลการตีบวก25นะครับแล้วก็ร่างแสงซึ่งโอเค ร่างแสงก็คือเราแลกให้ดูเมื่อกี้ถูกไหมครับเรา reset มาแล้วก็ลากแลกเนาะก็หมดไป200 reset 200แลกก็เป็น400เพชรถูกไหมครับ แล้วผมก็ อัปเกรดตีบวกโดยการถ่ายโอนอีก200เพชรจากลิซาดอนมาอยู่มิวทูเกราะก็เสีย200เพชรเป็น600ถ้าว่ารอบนี้ผมหมดไปแล้ว600นะครับแล้วพอจะทำร่าง master เนี่ยนะครับเงื่อนไขต่อทางด้านขวานะฮะก็คือคุณต้องมีสติกเกอร์นะครับ master ของมิวทูเกราะซึ่งกิจกรรมสัปดาห์ที่แล้วผมแลกทิ้งไปแล้วถ้าเกิดใครดูป้ายดีใหม่ผมจะกดให้ดูว่าผมแลกมาแล้วก็ใช้หนังสือกราดอนอยู่ที่500ชิ้นซึ่งผมเก็บได้พอดีผมก็แลกมาแล้วก็รอบนี้ครับจะใช้เพชรอีก800ในการทำ master นั่นเองเพราะฉะนั้นเองนะครับก็ step นี้นะครับเราจะหมดเพชรไป 1,400 โอเคไหมถามว่า 1,400 คุ้มไหมคุ้มครับ แลกเลย มาครับมิวทูเกราะร่างหนาม master ตัวที่2ของเรานะฮะ นี่โคตรเท่ โคตรเท่ครับมาแล้วครับกำลังจะเข้าสู่ทีมหลักฮะ โคตรเท่ ทีมในตำนานผมกลับมาแล้วนะฮะผมเคยเล่นทีมนี้อยู่เซิร์ฟเวอร์ น่าจะ624มั้งสมัยนู้นเลยตั้งแต่ทำ ป้ายดีใหม่คลิปแรกนี่คือทีมดั้งเดิมผมเลยนะครับ เอาละครับได้มาแล้วปุ๊บอ้าว มีคนถามอีกว่าเฮ้ยพี่ครับแล้วทำไม มิวทูเกราะของพี่ถึงไม่เป็นร่างหนามในเมื่อก็ใส่อาวุธแล้วโอเคเรามาทางร่างหนามกันนะครับ ร่างหนามเนี่ยไม่ยากครับเพียงแค่คุณกดคำว่าเปลี่ยนตรงนี้ ปึ้ง นี่ทุกคนจะต้องใช้นะครับไอเทม อัปเกรดนะครับมันจะเป็นเหมือนคล้ายเหมือนอัปเกรดจาก Totem Gem เป็น Next Gen Armor ตัวนี้นะครับเราซื้อได้จากกิจกรรมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองนะฮะตอนที่มันมีมิวทูเกราะมาให้เราแลกเนาะมันจะมีทั้ง5,000 เศษชิปสีทองแลกมิวทูเกราะ5หนังสือ500หนังสือกราดอนแลกสติกเกอร์มาสเตอร์แล้วก็500เพชรนะฮะแลกอุปกรณ์แปลง10ชิ้นซึ่งอาวุธบวก3ที่ผมแลกมาเนี่ยนะครับผมใช้แค่8ชิ้นเองก็จะเป็นร่างหนามแล้วนะครับเดี๋ยวผมแลกเลยแล้วกัน นี่ครับ ปังต้องถอดอุปกรณ์ก่อนโอเคเดี๋ยวเราต้องถอดอุปกรณ์กันก่อนนะครับตรงนี้จะเป็นอาวุธเฉพาะนะอาวุธเนี่ยมันไม่ได้มีรูปร่างหนามขึ้นมาถูกไหม โอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูเลย ไปที่อาวุธครับแล้วก็ไปที่เปลี่ยนครับแล้วก็ กดตรงนี้ เขาบอกอุปกรณ์สวมใส่ไม่สามารถเปลี่ยนร่างมาสเตอร์ได้อ๋อโอเคแป๊บนึงนะ นี่เรียบร้อยนะเป็น Next Gen Armor ตอนนี้เป็น Next Gen นี่ล่ะเป็น Next Gen Armor แล้วนะครับเมื่อกี้เรากดแปลงเนาะเนี่ยเห็นทุกคนเห็นรูปภาพไหมครับว่า มันจะมีมิวทูเกราะปกติแล้วก็มิวทูเกราะร่างหนามโผล่ขึ้นมาเป็นรูปภาพใหม่ ความสามารถของมันนะครับก็คือมิวทูเกราะร่างมาสเตอร์นะทั้งแบบปกติและแบบเกราะอันนี้จะกลายเป็นแบบเกราะเลยนะครับก็จะได้รับการอัปเกรดแบบเต็มขั้นเพิ่มพลังโจมตี 15% แล้วก็โจมตีแบบไร้ธาตุเพิ่มขึ้น 10% นะเมื่อมีผลตีบวก3ขึ้นไปเพราะนั้นอาวุธที่จะทำให้ มิวทูเกราะเปลี่ยนเป็นร่างหนามได้ก็คือต้องบวก3เป็นต้นไปนะฮะคราวนี้เนี่ยมีคำถามมากมายนะครับถามมาว่า ถ้า เราทำ Next Gen Armor บวก3ไปแล้วนะฮะ แล้วเราจะทำบวกเพิ่มเนี่ยเราต้องไปหา Totem Gem อีกไหมคำตอบคือไม่นะครับเราก็แค่ไปหาอุปกรณ์มาแล้วก็อัพเซตไปแค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวผมจะใส่อุปกรณ์บวก3ไปด้วยดีกว่าเพื่อ เอาอีดอสเอานี้ป้องกันแล้วกันนะ ใส่เพิ่มเข้าไปตรงนี้แล้วเราก็สวมใส่เลย เราจะใส่อาวุธให้กับมิวทูเกราะนะ ผมบอกกันเลยว่าโคตรเท่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนร่างหนามด้วยกันนะครับ อีโคตรเท่ <laughs> มิวทูเกราะร่างหนามครับผมอุ้ย อย่างเฟี้ยวนะฮะแล้วความสามารถของมันเนี่ยผมบอกกันเลยว่าแม่งเปลี่ยนไปอีกนะฮะ นี่ครับให้คุณดู passive ครับ passive เนี่ยเมื่อเริ่มต้น turn แต่ละ turn นะครับ Pokémon fairy เหล็กที่ออกรบนะครับจะทำให้พลังโจมตีไร้ธาตุของมิวทูเกราะเพิ่มขึ้น 12% เพราะนั้นเนี่ยถ้าพวก fairy นะครับเหล็กออกรบด้วยเนี่ยจะทำให้ damage ของมิวทูเกราะแรงขึ้น แล้วก็ลด damage ที่ได้รับลง 15% นะฮะตัวเองจะได้รับนะครับภูมิคุ้มกันนะครับไม่มีการลดพลังโจมตีใดๆทั้งสิ้น ต่อให้ศัตรูนะครับ CC มาเราก็ไม่ลดพลังโจมตีครับพลังโจมตีเราจะไม่มีทางลดนะครับไม่มีทางลดแม้แต่ 1 หน่วยเลยนะครับแล้วก็หลังจากโจมตีเป็นตัวแรกนะครับจะเพิ่ม damage ถาวรอีก 20% ป้องกันอีก 20% ทั้ง 2 ทางเลยนะครับ โคตรโหดเลย แล้วก็พร้อมได้รับสถานะ Overload นะฮะ Overload คืออะไรครับ Overload ก็คือการเพิ่ม speed ให้กับตัวเอง 30% อัตราติด critical damage cri 30% skill นี้สามารถโจมตีนะฮะโปเกมอนที่บินอยู่ดำน้ำเจาะดินติด Shadow Force ได้เพราะนั้นมิวทูเกราะตีใครก็ได้นะครับแล้วก็จะทำการสร้าง damage ชนะธาตุคูณ1เป็นอย่างน้อยนะครับผมก็คือจะไม่มีทางที่จะเสียเปรียบ damage ใดๆทั้งสิ้นกับธาตุอื่นๆอย่างน้อยโอเคธาตุ skill ของเราเนี่ยเราตีแค่ครึ่งหนึ่งถ้าตามตารางธาตุใช่ไหมครับแต่มิวทูเกราะเขาจะตีคูณ1นะครับโคตรโหดนะฮะ Infinite Spirit นะครับ damage ไร้ธาตุโจมตีศัตรูนะฮะเราพร้อมดูดซับเป้าหมายดูดซับ buff ของเป้าหมายแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 10% นะครับ damage จะแรงขึ้นนะครับเมื่อมีสถานะ Overload จะแรงขึ้นอีก 150% โคตรแรง skill นี้อย่างแรงนะครับที่เป็น skill ไร้ธาตุมันเอื้อผมบอกเลยว่าพอมันเป็นร่างหนามเนี่ยมันเอื้อ skill ไร้ธาตุมากๆแรงจัดนะฮะ แล้วก็ skill นี้เป็น skill ต่อสู้ครับ damage 100 เหมือนกัน skill นี้เนี่ยตีทะลุโล่อมตะได้แล้วก็เปลี่ยน 40% เป็นเลือดของตนเองติด cri นะครับ มีโอกาสติด cri 50% แล้วก็ skill Mega Conversion นะครับเป็น skill เพิ่มเป็น skill ธาตุพลังจิตแหละ damage 100 เหมือนกันตีติด cri ก็โหดเลยเขาบอกว่าถ้าสังหารศัตรูด้วย skill นี้จะสามารถตีต่อเนื่องได้อีกหนึ่งครั้งแล้วก็ Explorer Power นะครับเป็น skill แบบไร้ธาตุถูกไหมผมบอกไว้ว่ามิวทูเกราะร่างหนามเนี่ยเขาจะเอื้อกับโปเกมอน skill โปเกมอนที่ skill ของมันเนี่ยที่เป็นแบบไร้ธาตุมากๆอย่างเงี้ยเพิกเฉยนะฮะ พลังป้องกัน damage ทะลุทะลวงอ่ะเอาง่ายๆเลยนะครับแล้วก็มีโอกาส 50% ติด cri นะครับแล้วก็ จะเพิ่มนะฮะ damage ถาวร 20% พลังป้องกัน 20% แล้วก็ได้ overload 3 turn นะ damage 180 โคตรแรงผมบอกเลยว่าโคตรแรงนะฮะ อ่ะเรียบร้อยนะครับเราก็ จัดการมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตรงนี้ skill ลึกลับนี่ยังไม่มีแบบเลเวล4นะ อ่ะเรียบร้อยนะครับผมก็ได้มิวทูเกราะแล้วเดี๋ยวเราไปลองโซโล่กันสักนิดหนึ่งนะครับ นี่อย่างเจ๋งนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ รีวิวนะฮะในการเปลี่ยนนะครับ มิวทูเกราะร่างหนามหลายๆคนยังเปลี่ยนไม่เป็นพลังประมาณ1,500,000ก็ไปลองเล่นดาบผจญภัยกันดูนะครับสนุกสนุกเอาคร่าวๆนะฮะ ให้ดู damage เล่นๆนะฮะ ไปครับ มิวทูเกราะร่างหนามนี่คือสุดๆเลยนะผมชอบมาก เราจะเอาเข้าทีมหลักกันเลยครับ ปังโอ้โห skill แม่งคือตอนที่ไม่ใช่ร่างหนามผมบอกว่าตอนเป็นร่าง master ธรรมดาไม่ใช่ skill แบบนี้นะครับ รูปลักษณ์ skill การออก skill ไม่ใช่แบบนี้แล้วก็ความแรงไม่ได้เท่านี้ด้วย แต่พอเป็นร่างหนามผมบอกกันเลยว่านรกแตกนะฮะอย่างแรง ใครบอกมิวทูเกราะตีไม่แรง เอาค้อนมาทุบผมได้นะฮะ มิวทูเกราะนะครับเป็นตัวเดียวที่เอาไว้ใช้ต่อกรอนกับยูโนวานะครับเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่เอาไว้ต่อกรอนดีกว่าจะบอกว่าตัวเดียวมันก็ไม่ใช่มันคือหนึ่งในโปเกมอนที่เอาไว้สู้กับยูโนวาได้ดีมากๆนะฮะอ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับมิวทูเกราะร่างหนามครับที่หลายๆคนถามหากันว่าเฮ้ยทำยังไงนะฮะอยากจะให้ทำให้ดูจังเลยนะโอเคก็ประมาณนี้ก่อนจะจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกันแล้วพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้าสวัสดีครับ อย่างเท่